สวัสดีครับคนรักชวนชมครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็มี ต้นชวนชมนะครับต้นเล็กๆนะครับที่จะมาทำรากตะขาบนะครับจริงๆแล้วก็เคยทำไปแล้วนะครับ 2-3 คลิปนะครับในช่องนะวันนี้ก็มา รีกันอีกทีนึงนะครับวิธีการทำของผมก็คือ คลิปนี้นะครับจะไม่ใช้กาวร้อนเลยนะครับก็ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับก็มีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ ตัดเป็นแผ่นวงกลมนะครับแล้วก็ต้นชวนชมนะครับที่ได้มา อันนี้เป็นเพาะเองในสวนนะครับใบก็ ประมาณนี้นะครับกิ่งก็กำลังยืดต้นก็กำลังยืดนะครับ นะสำหรับการทำรากตะขาบนะครับก็จะทำให้ ตัวรากของเขาเนี่ยสวยงามนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับนี่ฮอลแลนด์นะครับ ก็ทำรากตะขาบก็ง่ายดีนะครับ เนี่ยแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวหรือสีอะไรก็ได้นะครับหรือเป็นแผ่นพลาสติกก็ได้นะครับตัดเป็นแผ่นกลมๆเพื่อที่จะดันรากให้เขากางออกนะครับ ก็จะไม่ใช้กาวร้อนในการติดนะครับนะเวลาทำเนี่ยก็สังเกตที่ ตัว รากกับตัวลำต้นนะครับมันจะแบ่งสีกันได้ชัดเจนนะครับ คือตัวรากกับตัวลำต้นเนี่ยนะสองสีเลยนะครับเวลาเราตัดเราก็ต้องสังเกตดีๆนะครับว่าเราจะตัดอยู่ประมาณไหนรากถึงจะออกดีนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการตัดนะครับก็หามีดที่มีความคมนะครับในการตัด เราก็ตัดเฉือนลงไปครั้งเดียวนะครับแต่ถ้ามันต้นใหญ่เราก็อาจจะเฉือน 2-3 ครั้งก็ได้นะครับแต่เราก็ค่อยมาแต่งปากแผลเอานะครับอันนี้คือเราตัดเอาเนี่ย ก็ตัดให้ต่ำกว่าสีเขียวลงมานะครับต่ำกว่าสีเขียวลงมาให้เราตัดอยู่ในโซนของรากที่มันเป็นสีขาวนะครับรากที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยในส่วนนี้มันจะออกรากดีกว่ากันนะครับ นะเห็นไหมเราตัดมา ลักษณะของต้นชวนชมเนี่ยเราตัดมาจะไม่มีแกนตรงกลางนะตรงกลางเนี่ยคือมันเก็บน้ำมาอย่างเดียวเลยนะครับ สาเหตุที่รากมันเน่านะครับเวลาเราปลูกเนี่ย เราถอนรากถอนอะไรลงมาเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงนะครับว่ามันเน่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เนี่ยครับเราตัดออกมากลางลำต้นเขาก็เป็นประมาณนี้นะครับ นะอย่างต้นนี้รากยาวๆถ้าเวลาเราลงปลูกนะ รากเล็กของเขาที่เป็นเส้นเล็กๆเนี่ย นะครับมันจะพาต้นเขาเน่า เพราะว่ามันได้รับการกระทบกระเทือนนะเวลาเราตัดแล้วก็เนี่ยเราดูเส้นแบ่งครึ่งเลยนะครับ เอาเท่าผิวดินนะครับ ลักษณะก็เอาเท่าผิวดิน ผิวดินยังไงก็คือว่าส่วนที่มันอยู่ในดินน่ะมันจะสีขาว นะครับอย่างต้นนี้ก็มีรากอันนี้ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ ตัดให้มันอยู่เอาง่ายๆเนี่ยคือผิวดินนะครับ อย่างเงี้ย นะครับส่วนที่มัน อยู่ใต้ดินเราก็ตัดออกนะนี่ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เราก็ค่อยมาตกแต่งปากแผลกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เฉือนตรงเป็นแนวเดียวกัน อย่างอันนี้ต้นใหญ่ก็มีแผลสักนิดนึงแล้วครับแต่ว่าเผอิญว่ามันมีแผลในช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนมันก็เลยแห้งเองนะครับ เนี่ยพอเราตัดมาลักษณะแผลมันก็กำลังจะเริ่มเน่าเข้าไปนะครับ อย่างต้นนี้ ก็รากเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสวยนะแต่ถ้าเราจะปลูกให้ต้นเขาสวยเลยเนี่ย ก็ได้นะครับแต่ผมวันนี้ผมเอามาทำเป็นคลิปตัวอย่างนะครับนะอย่างต้นนี้คือถอนขึ้นมาไว้เนี่ยข้างในต้นเขาเนี่ยเหมือนเป็นนิ่มๆนิ่มแต่ไม่ใช่ว่านิ่มเน่านะครับเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงว่ามันเป็นอะไรข้างในนะครับ นะสำหรับคนที่ยังไม่แม่นว่าจะตัดตรงหรือไม่ตรงนะครับก็แนะนำเนี่ยเอาปากกาเคมีอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็มา เขียนมาร์กจุดเลยครับว่าเราจะตัดอยู่ประมาณไหนนะครับ นะเพราะว่าบางทีมีดเราลงไปแล้วเนี่ยเราแก้ไขไม่ทันนะครับ นะเราอยู่ประมาณนี้นะครับที่จะทำให้รากใหม่ของเขาออกมาสวยนะครับ คือจริงๆแล้วเราจะลงปลูกเลยก็ได้นะครับแต่เราต้องตัดกิ่งตัดไอ้รากเส้นเล็กๆนี่เขาออกนะครับเพราะว่าไอ้เส้นเล็กๆเนี่ย ตัวนี้แหละนะครับที่จะพาให้รากเน่านะครับเนี่ยเพราะว่าเส้นเล็กๆนะครับเนี่ยดูนะครับ เนี่ยครับเส้นเล็กๆตรงเนี้ยพอเราถอนออกมาแล้วเนี่ย ตัวส่วนที่หาอาหารคือส่วนเล็กๆ แต่ว่ามันหาอาหารไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันแห้งไปเลย เนี่ยพอมันแห้งไปแล้ว มันจะทำให้ความชื้นทำให้เชื้อราเนี่ยดึงดูดเชื้อราเนี่ยเข้าในลำต้นของเขานะครับทีนี้พอเราฝังลงในดินนะครับ รากตรงเนี้ยมันอยู่ในดินเรามองไม่เห็นมันจะพาให้เชื้อโรคเข้าทางจุดนี้นะครับ สาเหตุที่เราต้องแขวนต้นใหญ่ๆที่เราเห็นเขาแขวนกันทั่วไปนะครับว่าเวลาตัดรากแล้วเนี่ย เขาแขวนกันเนี่ยเพราะว่าไอ้เส้นเล็กเนี่ย เขาตัดออกหมดนะครับ ตัดออกหมดเพื่อที่จะให้รากใหม่เนี่ยพร้อมจะแทงออกมานะครับ นะเห็นไหมครับนี่ข้างใน จริงๆแล้วเราจะลงปลูกก็ได้นะแต่เราต้อง ตัดแต่งมันออกนะพวกนี้จริงเนี่ยผมสาธิตเฉยๆนะแต่จริงๆผมจะตัดออกอยู่นะครับตัดทำเป็นรากตะขาบนะครับ สาเหตุหลักๆเลยเชื้อราที่มันเข้าทางรากนะ รากเส้นเล็กๆนี่แหละที่อันตรายนะครับเวลาเราเปลี่ยนกระถางเวลาเรายกรากยกอะไรออกมาเนี่ยรากเขาได้รับการกระทบกระเทือนนะครับหรือบางทีมันอาจจะแห้งนะครับพอมันแห้งแล้ว มาโดนน้ำแล้วมันชื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยรากเห็นไหม มันแบ่งเป็นสองทางจริงๆแล้วก็ คัดไว้เส้นหนึ่งก็ได้นะครับ นะแต่คลิปนี้ แนะนำการ ตัดรากเหมือนกันตัดแต่งรากจริงๆเนี่ยถ้าผมตัดคือผมตัดออกหมดเลยนะครับ ปล่อยให้รอให้รากเขาออกมาใหม่พอเราตัดแล้วเราก็ต้องทาด้วยปูนแดงนะครับเนี่ยพวกเล็กๆอย่างเงี้ย หาอาหารไม่ได้แล้วล่ะนะครับต้องอาศัยเส้นใหญ่ขึ้นมาในการหาอาหารนะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนดินเนี่ย รากที่มันเคยจับดินคือรากเส้นเล็กๆแล้วเส้นเล็กๆมันโดนทำลายไปใช่ไหมมันก็เลยฟื้นตัวค่อนข้างจะช้านะครับ กว่าดินเขาจะเข้าจับลำ รากของเขาและรากกว่าจะดูดสารอาหารจากดินเนี่ยคือมันจะเอาจากน้ำก่อนเวลาเรารดน้ำนะครับ เนี่ยพอเราเสร็จแล้วเราก็แต้มปูนแดงอย่างนี้นะครับใช้ปูนแดงในการ ป้องกันเชื้อรานะครับไม่ใช่ว่ากำจัดนะปูนแดงเนี่ยป้องกันเชื้อราที่จะเข้าทางบาดแผลอาจจะป้องกันได้แค่ประมาณ 70-80% เท่านั้นเองนะครับ นะก็ไม่ confirm ว่าทาปูนแดงแล้วจะรอดทุกรายนะเพราะว่าบางทีผมทาแล้วมันก็ยังมี เน่าอยู่เพราะว่ายางที่มันออกมาน่ะมันอยู่ใต้ผิว ปูนแดงมันแห้งแล้วยางมันออกมามันยังไม่หยุดนะ มันอยู่ใต้ผิวไอ้ของ บาดแผลนะครับใต้ผิวของปูนแดงมันก็เลยทำให้ ความชื้นเกิดขึ้นแล้วก็สาเหตุเน่าอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาตัดนะตรงนี้อันนี้สาธิตให้ดูเวลาเราตัดแต่งรากนะครับ คลิปนี้เราตัดทำรากตะขาบกันต่อนะครับ อย่างตัวนี้ก็ มีดเดียวคมเดียวเฉือนให้ขาดเลยนะครับ พอขาดมาแล้วนะครับนี่ลักษณะของ รากของเขาที่มันนิ่มๆนะครับต้นนี้ นะข้างในมันเหมือนโฟมเลย คือต้นไม้มันขาดน้ำนะครับ ต้นไม้มันขาดน้ำแต่ว่า ชวนชมเนี่ยเป็นไม้อวบน้ำเขาจะเก็บน้ำไว้ใช้นะครับเขาเก็บน้ำไว้ใช้ในลำตัวของเขานะสังเกตดูตรงขอบสีเขียวๆตรงขอบเปลือกเนี่ย ยังมียางอยู่นะครับแต่ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนะไม่ค่อยมียางเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้ำในลำต้นของเขาเนี่ยเขาเอาออกมาใช้บริเวณเปลือกนะครับออกมาใช้บริเวณเปลือกแล้วตรงกลางเขาน่าจะขาดน้ำแต่เวลาต้นชวนชมเราขาดน้ำเนี่ย ถ้าเราไปรดน้ำเข้าเยอะๆเนี่ย น้ำเขาจะดูดขึ้นไปอยู่ในตัวแล้วมันก็จะทำให้เกิดลำต้นแตกนะครับ อย่างได้หลายท่านที่เห็นว่าทำไมชวนชม รดน้ำอยู่ดีลำต้นแตกแตกแล้วมันเน่าอย่างเงี้ยเพราะว่าต้นไม้ที่เคยงดน้ำอยู่แล้วเราไปรดน้ำให้เขาได้กินน้ำปกติเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ชวนชมเนี่ยดูดน้ำกลับไว้เหมือนกับเราเวลาเราหิวน้ำเราต้องกินน้ำเยอะๆนะอย่างนั้นนะครับ เนาะทีนี้พอเราตัดรากตะขาบนะเฉือนปากแผลเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแต่งขอบนะครับ นะเรามาแต่งขอบยังไงนะครับเพื่อที่จะตั้งลงบนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอย่างนี้นะครับ นะปกติหลายๆท่านเขาก็จะเอากาวร้อนนะครับ หรือกาวตาช้างมาติด กับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ตั้งไว้โดยไม่ลงดินเลยนะครับ ก็อาศัยว่ารอนะครับ รอตุ่มรากรอตารากของเขาที่มันจะแตกออกมาเนี่ย ซึ่งบางทีเนี่ยต้นไม้ของเรามันเล็กนะครับ พอต้นไม้มันเล็กมันไม่สามารถที่จะแตกตุ่มรากออกมาได้นะครับ เพราะว่า อาหารที่เก็บไว้เนี่ยมันน้อยนะ แต่ต้นนี้เนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะแตกอยู่นะครับ แตกตุ่มรากออกมาให้เห็น ก่อนแล้วเขาถึงจะเอาลงดินนะครับ แต่คลิปนี้ของผมเนี่ยคือตั้งอย่างนี้นะลักษณะมันก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย ผมเคยทำครั้งหนึ่งรากก็ออกมาโอเคดีนะครับ ออกมาเร็วกว่าที่จะตั้งไว้บนดินด้วยนะครับ แต่โอกาสในการเน่าเนี่ย เราก็ 50-50 เหมือนกันนะครับ นะเราแต่งปากแผลนะและทีนี้เราก็จะต้องมา เปิดตารากนะครับ เปิดตารากเปิดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับว่าเปิดตารากยังไงนะครับ นะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เรามาเปิดตารากเปิดยังไงนะครับ ก็คือจากที่เราตัดไว้แล้วนะครับ เป็น หน้าเรียบแผ่นเรียบนะครับ แผ่นเรียบตรงปากแผลทีนี้เราก็จะมาตัดเฉียงๆนะครับ เรามาตัดเฉียงสัก 45 องศาอย่างเงี้ยนะครับ ตัดเฉียง 45 องศาตรงขอบลำต้นนะครับ เนี่ยให้เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราวางบนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วเนี่ยรากเขาจะไม่ดันลงหาฟิวเจอร์บอร์ดโดยตรงนะคะ พอรากมันออกมาเนี่ยรากมันจะฉลับออกมาด้านข้างเฉียงๆออกมา แล้วมาโดนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่เรารองไว้เนี่ยมันก็จะกางออกมา หรือแบบนี้ก็คือรากมันจะออกได้เร็วกว่าปกติด้วยนะครับ นะตัดให้เฉียงๆเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ นะเราก็ทำให้ครบทุกต้นนะครับ อย่างต้นนี้เห็นไหมเฉียงๆตรงขอบเนี่ยมันเนี่ยรากมันจะออกตรงขอบนะครับ เห็นไหมครับสีเขียวๆนั่นคือส่วนที่เป็นเปลือกนะครับ เป็นเปลือกเป็น ส่วนที่แข็ง ที่สุดก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวเนื้อชวนชมเนี่ยมันอ่อนมันนิ่มข้างใน เปลือกเขาก็นิ่มอยู่แล้วนะครับ นะสาเหตุที่มันเน่ามันอะไรก็เพราะว่านี่แหละมันไม่มีแก่นไม้มันเป็นไม้อวบน้ำนะครับ ถึงจะไม่ได้รดน้ำเป็นปีมันก็อยู่ได้นะครับ สำหรับทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปิดตารากการเตรียมขั้นตอนอะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็รอให้แผลแห้งนะครับ จากนั้นเราก็เอามาลงอย่างนี้เลยนะครับ ผมตั้งอย่างนี้เลยไม่ใส่ กาวร้อนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะก็เอามาลงในดินอย่างนี้เลย แล้วก็เอาดินโอบไว้นะครับ คือเราลงดินเนี่ยดินเรามีความชื้นอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารดน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ความชื้นมันเพิ่มขึ้น แล้วมันหมักอยู่ในดินนะเราเอาดินกบไว้เพื่อไม่ให้ผิวปากแผลมันแห้งเกินไปนะครับ นะทำอย่างนี้ไว้งดน้ำไปเลยนะครับ สักประมาณ 20 วันเดี๋ยวเราค่อยมาแง้มดูอีกทีหนึ่งหรือค่อยๆเอา น้ำมาลดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับเขานะครับ ครับสำหรับคนรักชวนชมนะครับ ก็มาฝากผลงานการทำรากตะขาบนะครับ แนะนำวิธีการทำรากตะขาบชวนชมที่ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ เพาะเลี้ยงนะครับ เพาะเลี้ยงชวนชมแล้วมีต้นกล้าต้นอ่อนที่โตพอที่จะทำได้นะครับ ก็มาลองทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาแล้วครับ ฝากผลงานอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ คนรักชวนชมสวัสดีครับ